เอาสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างเกมเช่นเดิมนะครับ มีรถมานำเสนอนะครับรถสวยๆราคาถูกๆนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นเด้อพี่น้องนะครับเอามามุงไปน้ำกันนะครับ รถคันนี้เป็น L สามสี่ศูนย์แปด นะครับรถเก็บงานเก็บอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้บอกเลยสวยจัดนะครับแต่แป๊กๆพุ่นแหละพี่น้อง นะครับอุปกรณ์สองชิ้นราคาเอาไปเลยพี่น้องแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลเหมือนเดิมนะครับมีได้มีอย่างเนี้ยได้ด้านหน้านะครับด้านหน้าไม่ไหมใบมีเต็มนะครับ เอามาเมืองไปน้ำกันบัตรที่นี่ได้อย่างอีก ได้ผานพ้วนนะครับเป็นผานหานะครับเป็นผานหานะครับพี่น้องมึงไฟระบบไฟระบบยางออกเบิดเอแลดนะครับคุณนะ อืมสวยบ่เจ้าว่านะครับ รถสวยๆเลยติดง่ายนะครับเอามามึงไปทำกันจะสตาร์ทในมึงก่อนนะครับสตาร์ทในมึงบีบแต่เจ้าบ่ายกันนะแต่ดังดีวะ เอา คนน่ะ คนน่ะพี่น้องแต่ เอาสตาร์ทมึง โอ้ติดง่ายครับพี่น้องเอ้ย ติดเลยดิ อ่ามึงระบบ ยกหน้า นี่ อ่า ยกหลัง ปั๊บคุณอ่ะโอ้ปั๊มแน่นคักวะ โอ้ อึบ อ่ะ ของเทียในรถคันนี้ มันงามแต่ว่า เอาเอาเบิ่งไปทำกันว่ามันไอป่ะพี่น้องคุณ เครื่องเงียบเลยนะครับเงียบเลยเสียงมันนะพี่น้องเอามามึงระบบน้ำนะครับระบบน้ำ อ่าระบบน้ำนิ่งคัก นะครับบ่มีดันบ่มีหยังนะครับ เอาต่อไปเดี๋ยวช่างเกมจะไถให้มึงนะครับไถเกียรติให้มึงว่ามันดีวะ อ่ะ เอานี่สวยๆบ่จะว่านะครับเนี่ยรถสวยๆหมอกบ่แตกระบบไฟออกเบิดนะครับพี่น้องราคาแสน สามหมื่นเก้าพันนะครับรถราคาแสน ต้นๆนะครับพร้อมใช้เลยไถง่าก็ดี เอาเนี่ย มาก่อนไหนก่อนนะครับมาซากับเบิดที่เก่า เอา ไปเกียร์สองไปซับเกียร์กระต่ายนี่นะครับเกียร์กระต่าย ไปเลย อ่า โอ้แทนดีตัวนี้ อ่า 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 สับสองเพลาขึ้นปุ๊บ ไอเกียร์สอง ดันเกียร์หนึ่งอ้าวไปดู โอ้เริ่มมือหนึ่งจับกล้องปั๊บเอา โอ้ม่วนดีครับวะ ม่วนดีปะนังพี่น้อง ใส่เกียร์ถอยหลัง เอาใส่เกียร์สาม ปั๊บ อ่า เกียร์ว่างเดินหน้า ครับลง ไหว ดูแล้วบบล้อ หางหลังหางลง เอา ประมาณนี้พี่น้องเออ นี่แหละ ราคา แสนสามหมื่นเก้าพันบาทพร้อมส่งฟรีนะครับ บ่ต่อส่งฟรีสามร้อยโลนะครับ มาต่อมาเอาเองนะครับรถสภาพนี่สวยๆพร้อมใช้งานนะครับรถราคาแสนต้นๆ อ่าเปลี่ยนให้ไหมนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่กรองน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับเอาไปไม่ได้ใช้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอีกนะครับเจ้าไปใช้งานได้เลยนะครับราคานี่ราคาแสนต้นๆนะครับแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถสภาพนี่สวยๆนะครับยางไม่ทั้งสี่เส้นพี่น้องเอ้ย นะครับเอาผู้ใดสนอกสนใจนะครับเบอร์โทรศูนย์หกสี่ สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งหกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งศูนย์หกสี่สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งหกนะครับพี่น้องพิกัดช่างเกมก็อยู่ที่บ้านดงข้างน้อยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คนร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อขายจริงนะครับขายจริงส่งจริงนะครับ อ่าระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับอ่าที่ว่าบ่เห็นหน้าผมแล้วออกเอารถผมไปลงขายไปมาจำยาไปโอนมาจำมันจะขาดให้เห็นหน้าผมก่อนนะครับเห็นหน้าผมเห็นรถแล้วจังโอนมาจำเด้อพี่น้องเด้อฝากเตือนไว้นะครับ เอาก็ซ้ำนี่ก็สิกราบลา ปิดคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อรถสวยๆมานำให้เสนอรถแสนต้นๆพี่น้องฝากไว้ครับสวัสดีครับ